โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะ ผมอยู่ผมบิลลี่เฟิร์นนะ ก็ สอนใช้งาน Raycity นะครับ ก็เช่ากันเลย Rebirth กับใช้ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์นี่ วิธีใช้งานเดียวกันเลยนะ ก็กดเลือกเช่ามา 1 วัน วิธีใช้งานเดียวกัน แต่ว่าถ้าจะไปเล่น Rebirth ก็เช่าแยกของ Rebirth เนาะ มาต่อที่ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลย ดาวน์โหลดเสร็จแตกไฟล์นะครับ มันจะได้ตัวนี้มา run admin มาเลย จากนั้นนะครับ ใส่ pass เสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วกดโอเคไปเลย แล้วก็มาเข้าเกมนะครับ อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะ นี่ ปิด antivirus Manage Setting ปิดให้หมดเลย ก็ start เกมเลย จากนั้นก็รอเกมขึ้นสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่มันโหลดเสร็จละ หลังจากที่มันโหลด patch เสร็จแล้วนะครับ กด start เกมไปเลย แล้วรอเกมมันขึ้นนะ รอสักนิดนึง วิธีนี้ก็ใช้งานได้ทั้งกับ Rebirth หรือ Raycity ทุกเซิร์ฟเลยนะครับ จะมีบางเซิร์ฟที่ป้องกันไปแล้ว อย่างเช่นเซิร์ฟอะไรสักอย่างเนี่ย ผมลืมชื่อไปแล้ว อันไหนใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวผมชดเชย point ให้แล้วกัน อันนี้ก็กด F5 เลย คลิกที่หน้าเกมนะ กด F5 ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เปิดโปรขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ ล็อกอินไปใหม่ กดโอเค กด F5 แล้วกด Yes นะครับ นี่มันจะขึ้นนี้ กด Yes เลย ปึ๊บ เดี๋ยวเมนูโปรจะติด แล้วก็เข้าเกมไปเลย แต่นี้มันไม่เห็นจออยู่ละ ไม่เห็นจอโปรอยู่ละ เดี๋ยวผมไปปิดให้ กด F5 แล้วมันจะขึ้นอันนี้มานะ กด Yes ไปเลย แล้วก็น่าจะเห็นเมนูโปรกันละ ทีนี้กด J ฟังก์ชัน J Ultimate นะ กด J ไม่จำกัด SP อะไรพวกเนี้ย กดกระโดดเลย เห็นว่า SP ก็จะไม่เสีย วันนี้ อันนี้ชนรถยังเป็นอยู่ ก็ delete car เลย นี่มันก็ชนรถไม่เป็นไร เกียร์1 only มันก็เป็นล็อกเกียร์1นะ ตอนนี้ผมขับอยู่เกียร์2ผมก็จะปรับเป็นเกียร์1มันก็จะวิ่งพรวดๆละ time พวกนี้ก็จะเป็นพวก เวลารับ quest อะไรพวกเนี้ย พวกอันนี้ก็เป็นความพึงพอใจ อันนี้ก็เป็น kill boss one hit start quest 1วิ อันนี้ก็ทะลุ map นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวไปตรงนี้แล้วกัน นี่ บาง map ล็อกนะ ตรงนี้เนี่ย map ล็อกพวกเนี้ย เราจะสามารถวิ่งทะลุเข้าไปได้ นี่ เห็นปะ จากเดิมมันจะวิ่งทะลุเข้าไปไม่ได้นะ ก็วิ่งเข้าไปได้เลย หรือไม่ก็เราปิดก่อนก็ได้ นี่มันจะเข้าไปไม่ได้นะ แต่เปิดปุ๊บ เราจะเข้าได้ ไปรับ quest speed time เดี๋ยวผมปรับเกียร์หนึ่งออกก่อน เห็นว่า speed time วิ่งไวเหมือนกัน General Setting ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ก็ดูเอา ถ้าไหนใช้ไม่ได้ติดต่อแจ้งมาผมพร้อมชดเชยให้ตลอดเวลานะครับ ก็ on 24 ชั่วโมง เอ้ย เอ้ย รถมันเป็นอะไรวะน่ะ ไปไหนอะรถไปไหนอะรถไปไหนอะ ฮะ รถไปไหนอะ ฮะ หายไปเลยเหรอ ปึ๊ก อ๋อ ถึงจุดที่มันจะหาย โอเค นี่ ชิวๆนะครับ ZX ZX ไม่จำกัดด้วย มันจะไม่เสีย SP เลย แค่ SP จริงๆ อย่างเดียวก็โกงอะนะ นี่วิ่งไปเลย เออโห หมดเกิน เปิดแค่ทะลุรถก็พอนะ delete car นี่ทะลุชิวนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันอันไหนที่อยากได้เพิ่มก็ ติดต่อมาแล้วกัน เดี๋ยวผมเพิ่มให้ ไม่น่ายาก พวก warp quest อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมเพิ่มให้ตามมาที่หลัง ชิวๆนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันนั้นอาจจะเสี่ยงหน่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย